แต่กลับมาไทยรอบนี้กระแสจับตาเยอะเลยเรื่องพี่มิว
อันนี้
ครับผมครับ
<laughs> เออหลายคนแบบแซวเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรกันเยอะ
จริงๆก็ตั้งแต่ที่อยู่ที่นู่นแล้วล่ะครับไม่ใช่กลับมาที่นี่ครับผม
โอ้โอ้โอ้ จะเห็นเนาะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นครับ
เออ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีคน support มีความเห็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกก็ดีใจที่แบบว่าเอ็นดูพวกเรานะครับผม
อืม เออ เออมันเขินกันบ้างไหมตอนที่แบบว่าถูกจับจิ้นกันแรกๆหรือว่าถูกพูดถึงตอนแรก
คือผมกับพี่มิวรู้จักกันตั้งแต่ก่อนทั้งคู่เข้าวงการจริงๆก็ตั้งแต่เรียนมหาลัยเลยครับผมเคยแบบทำงานแรกเป็นการเดินแบบด้วยกันให้รุ่นพี่คณะแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักกันเห็นพอเห็นเขาเราก็เหมือนแบบ
ๆครับ อืม
เริ่มมีซีรีส์ก่อนอะไรเงี้ยครับเขาเห็นเราสำเร็จเขาก็แบบเหมือนอยู่ในชีวิตภูมิใจกับเรามาแล้วพอแล้วเขาก็ยิ่งสำเร็จหลังจากซีรีส์ของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจกับเขาจริงก็สนิทกันนานแล้ว
อืม เออ อืม อืม
แต่ก็เพิ่งได้เข้ามาสนิทพอพี่มิวเขาทำโปรเจกต์ที่ถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้น
อืม เออ
พอมี
ช่วงนี้ ช่วงนี้คือเรียกว่าสนิทกันที่สุดแต่ที่ผ่านๆมาไหมคะ
ก็สนิทกันที่สุดครับก็ช่วงอยู่อเมริกาเวลาเขาทำงานหนักๆเขาก็อยากไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็บินไปหาตุล
เออ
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 ก็ได้ไปเที่ยวกันหลายๆที่อะไรเงี้ย
แต่คอนเทนต์มันฟินทุกอันเลยลูกสาววายคือแบบว่ากรี๊ดกันทั้งประเทศเลยตอนนั้น
เออ
ก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยกันครับ
<laughs> เออ
ที่เอ็นดูนะครับผมก็เหมือนแบบเราก็อายุไม่น้อยกันแล้วนะครับอยู่ในวงการมาสักพักเราก็เริ่มแบบ
อืม
อยากตามใจเขาเรียกอะไรแบบ อยากไปที่ไหนเราก็ไปอยากไปเที่ยวอะไรเราก็แบบไม่ได้สนคำตัดสินอะไรเงี้ย
เออ
ได้คุยกันบ้างไหมครับพอมันเป็นข่าวด้วยกันมาอะไรเงี้ย
ก็คุยครับคุยกันตลอด
เออ เป็นไงฮะพอคุยกันแล้ว
ก็ จริงๆช่วงนี้ก็ปล่อยจอย
อืม
<laughs> เราก็เหมือน ชีวิตในวงการอะเนาะแต่ละคนก็รู้ดีว่าเวลานักแสดงแบบอยู่ในกล้องก็อีกคนหรืออาจจะอยู่ข้างนอกก็แบบ
อืม
ก็เขาก็มีชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็อายุเยอะเราก็ไม่คิดว่าเราต้องแบบ
ก็เป็นมนุษย์อะเนาะเออ
restrict ตัวเองอะไรในการทำอะไรเราก็ทำได้อย่างที่ใจต้องการ
จากกับอ่ะ
แล้วเขาก็ไปแซวค่ะว่าเอ้ยอาจจะเกินเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าไปเที่ยวกับครอบครัวที่ญี่ปุ่นด้วยกัน
เที่ยวกับครอบครัว
ใช่ค่ะ
ครับก็รู้จักสนิทกันกับครอบครัวเขาแล้วครับผมแล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาก็มาตีกอล์ฟที่ทางบ้านตุลบ่อย
อืม
อ๋อแสดงว่าครอบครัวสองครอบครัวสนิทกัน
<laughs> ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาก็ไปเยี่ยมที่บ้านผมก็บ่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มากินข้าวร่วมกันตามโอกาสครับผม
อืม แปลว่าตอนนั้นก็ไปฉลองวันเกิดของคุณพ่อของพี่มิวด้วย
ก็ ฝาก ใช่ใช่ครับก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ว่าเขาจะเหมือนพี่มิวเขางานหนักใช่ไหมครับแล้วนานๆทีเขาจะได้แบบใช้เวลาเป็นแบบทริปพักผ่อนร่วมกันทั้งหมดกับครอบครัวเขาเขาก็แผนว่าเป็นช่วงนี้
เออ
พอดีว่าเป็นวันเกิดคุณพ่อพอดีครับก็เลยอยู่ที่นู่นก็แบบหาเป็นร้านอาหารเป็นฉลองโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยวันเกิดคุณพ่อ
สาววายก็ shipper ไปเลยว่ามันมากกว่าเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีครบหลาย
ก็เหรอ
สาววายพายเรือไม่หยุดเลยลูกตุนมิว
ก็เรียนรู้กันต่อไป
เออ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
เออ
สถานะตอนนี้พูดถึง สามารถพูดได้ไหมว่าเป็นแบบเพื่อนที่สนิทที่สุดรู้ใจที่สุด
สถานะตอนนี้เหรอครับก็ ยังไงดีอ่ะ
เออ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆยังไงก็ให้ติดตามแล้วกัน
เออ
จ้ะ พี่ตุลรู้สึก
ก็แสดงว่าพิเศษกว่าเพื่อน
ไม่รู้สิ
เปล่า
ก็ต้องรอดู
จากเพื่อนเป็นคู่จิ้นเป็นแบบว่าจนคนจับตาความสัมพันธ์แบบนี้เราเขินกันเองบ้างไหมมันรู้สึก
เป็นกำลังใจ
feeling มันเปลี่ยนไปบ้างไหมเวลามองตากันหรือคุยกัน
คือผมก็ อย่างผมก็คืออย่างตอนนี้ผมก็ไม่ได้รับละครไม่ได้ active ในวงการบันเทิงเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าต้องทำธุรกิจแล้วมันหนักจริงๆทำจากที่บ้านแบ่งเวลาไม่ได้คนที่จะแบบว่าเจอ
อืม จ้ะ
reaction จากคนอื่นน่าจะเป็นพี่มิวมากกว่า
เออ
เราก็จะแบบยังไงก็เอาที่พี่แบบว่าสบายใจ
แต่พี่มิวเขาดูพูดฟินตลอดนะ
ครับครับครับผมก็เหมือนเราก็
เออ
fade
เออวงการ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะแบบต้องได้กลับมารับละครหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้กลับมาทำแบบธุรกิจที่บ้านจริงๆแล้วก็ค่อนข้าง
อืมอืม เออ
โฟกัส commit กับตรงนี้มากๆ
เออ จ้ะเอาพูดถึงพี่มิวนิดนึงว่าที่รู้จักกันมาเนี่ยช่วงยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยแกน่ารักยังไงบ้างหรือว่าแกแบบเออเจ๋งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เขาก็เป็นคนแบบหนักแน่นในอุดมคติอะไรของเขาใช่ไหมครับแล้วก็ เขาเป็นคนคิดอะไรเป็น logic
อืม
ก็เขาผ่านแบบช่วงดราม่าอะไรของเขามาต่างๆนานาเขาก็ผ่านมาได้แล้วก็จะมีรู้สึกเขาเข้มแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วเราได้เรียนรู้แนวคิดจากเขา
อืม จ้ะเออ เออ
แล้วก็มาแบบเฮ้ยเราพัฒนาตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันเราก็เป็น good side บางอย่างอย่างเช่นผมก็ถนัดเวลาสมมติจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตุลก็เป็นคนทำการบ้านทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยจองทริปแบบว่าต้องไปที่นี่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน
เออ เออ เออ
อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขแบบครับ
เออ มัน
เติมเต็ม
ภายนอกเขา ภายนอกเขาเข้มแข็งมากตอนที่อยู่กับเราเขาอ้อนไหมคะ
ก้อนไหม
เออเขางองแงงนะบางทีเพื่อนกันมันก็จะมีแบบงองแงงงองแงง
เราง้องแงงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
นะ
งองแงก็ผมแน่นอน
เออ
งองแงงกับเราหรือเปล่า
แสดงว่าเราเป็นแบบ
กับเราเท่านั้น
กว่าผมงองแงกว่าผม
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วอย่างวันนี้วันเกิดเขามีอะไรพิเศษยังไงไหมครับวันเกิด
เขางงแงยังไงบ้างคะ
ก็
เขาใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ happy birthday ไปแล้วครับผมก็ส่งเซอร์ไพรส์ไปแล้วที่บ้านแต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่มิลานตอนนี้
เออ ครับ
อ๋อ
ครับผม
มันใหญ่โตไหมคะของเซอร์ไพรส์มันแบบ
ไม่รู้สิเขาไม่รู้เขาอยากเก็บเป็นความลับอะแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อคือเราส่งตอนนี้เขาไม่อยู่แต่คือเราส่งของขวัญเซอร์ไพรส์
accessory ป่ะคะ
ครับ
ไปให้ที่บ้าน
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราเชื่อว่าเขาจะชอบแน่ๆเพราะเป็นของที่เขาอยากได้
เขา
เขาบอกเหรอคะ
ผมเลือกเองผมไม่ได้คิดว่าเขาอยากได้อะไรแต่ว่า
เราอยากให้
เออ
ปีนี้
เราอยากให้เขา
ใช่ใช่ครับผมเพราะบางทีเขาก็ซื้อของผมเขาไม่ถามเหมือนกันว่าผมอยากได้
อะไรนี้ไม่ต้องมีฉลองวันเกิดให้เขาย้อนหลังไหมฮะ
อ๋อทานข้าวก็แบบเลี้ยงข้าวเขา
เมื่อไหร่เดี๋ยวนัด
ผ่านไปแล้วฮะเรียบร้อยแล้วใช่ใช่
เอาผ่าน คือล่วงหน้าแล้ว
ครับครับ
เออ
เออ
เรียกว่าตอน
งั้นแสดงว่าเราก็รู้ใจเขาประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็อยู่ด้วยกันบ่อย
อ่ะถามสเปคพี่ตุลบ้างดีกว่าจริงๆชอบยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โหจริงผมก็ไม่มีตายตัวเลยอะผมก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแบบความสัมพันธ์ที่
อืมอืม
healthy ส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะเออ
แบบปรับเข้าหากันได้ที่จูนตรงกลางแล้วแบบอยู่ด้วยกันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วพัฒนาตัวเองได้ทั้งสองฝ่าย
อืม อ่า
ครับผม พอมันผมว่าอย่างเงี้ยมันจะ sustain กว่ามันจะในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ถ้าเรือเราจะแล่นไปแรงๆได้ไหมคะ
ก็
<laughs> เขาจะพายกันเต็มทั้งประเทศเลยเนี่ยเต็มคลองแล้วลูก
ก็รอครับ
เออ
ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ
อ่า
จะมี
จะมีโอกาสได้เห็นอะไรคู่ไหมลูก
งานคู่อะไรไหม
อนาคตคือก็หลังจากที่ถ้างานโปรเจกต์ที่ตุลทำอยู่มันเสร็จแล้วก็อาจถ้าสนใจก็เห็นบทดีๆอาจจะลองรับดูใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเล่น
แต่รูปคู่มีเยอะ <laughs> จะได้เห็นเยอะๆถูกไหมลูก
<laughs> ครับ
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันละกัน
ครับผม
จ้ะโอ
โอเค
เค ขอบคุณค่ะ